จริงๆแล้วเนี่ยโอมเป็นคนที่มีปัญหาผิวหน้าเนี่ยอยู่สม่ำเสมอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยสิวนะครับจุดด่างดำนะครับความไม่กระจ่างใสของใบหน้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเกิดจากการที่โอมเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับดื่มน้ำไม่เพียงพอทำให้เกิดปัญหาสิวเห่อแบบนี้เลยนะครับแล้วโอมก็ได้ตัวช่วยดีๆตัวนี้มานะครับก็คือจะเป็น อิเคเมน Clearly Dark Spot ซี บี ดี Serum นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซรั่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีสำหรับผู้ชายเลยนะครับที่จะช่วยลดเลือนรอยจุดด่างดำนะครับรอยสิวทำให้หน้าเนี่ยกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นครับผมจะลองทาให้ทุกคนดูเลยนะ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเซรั่มเขาเป็นเนื้อน้ำผึ้งเลยนะครับและที่สำคัญนะครับอมบำรุงเช้าเย็นเลยนะครับพอเริ่มทาไปแล้วนะครับรู้สึกว่าหน้าเนี่ยชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยโอมเป็นคนที่มีปัญหาหน้าแห้งนะครับแล้วพอทาไปแล้วเนี่ยมันซึมเร็วนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับทุกคนซึมง่ายภายในสิบวินาทีนะครับแค่นี้นะก็พร้อมที่จะแต่งหน้าออกไปข้างนอกแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัว อิเคเมน นะครับก็สามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางของ อิเคเมน Thailand เลยนะครับทุกคน
Shine your charisma. Ikemen Japan.